You listening, The Momentum Podcast.
ท่องโลกดิบเถื่อนไปกับ Ways of Being Wild
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Way of Being Wild by Momentum นะครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมเน็ตกิตินันท์และพี่ปั๊บพงศรภูมิวัฒน์จากเพจ Why Chronicle ครับผม คุณผู้ฟังครับ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาครับ มีหลายประเทศบนโลกครับที่ต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำจากภาวะเงินเฟ้อจนบางประเทศเกือบถึงขั้นล้มละลายเลยครับผม เช่น ประเทศเวเนซุเอลาครับที่ปี สองพันสิบห้า มีอัตราเงินเฟ้อสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ และล่าสุดครับกับปี สองพันยี่สิบสอง นี้ที่พุ่งสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามข้อมูลของ ไอ เอ็ม เอฟ ครับผม ส่วนซีประเทศแถบเอเชียครับผมก็ถือว่าน่ากังวลไม่น้อยครับ อย่างประเทศศรีลังกาที่มีอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นรวดเดียวถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนเมษา ประชากรในประเทศครับต่างพากันอดอยากไม่มีแม้แต่น้ำมันหรือไฟฟ้าพอใช้กลายเป็นข่าวใหญ่โตไปทั่วโลกครับผม ซึ่งอันเนี้ยหลายคนน่าจะทราบพอทราบกันดีแล้ว และล่าสุดครับประเทศลาวเพื่อนบ้านอาเซียนของเราที่กำลังตกอยู่ในสภาวะย่ำแย่ด้วยอัตราเงินเฟ้อสูงถึง ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีครับ หรือคิดง่ายๆคือ หนึ่งร้อย บาทไทยของเราสามารถแลกเป็นสกุลเงินกีบได้ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน กีบ ต่างจากเดิมครับผมที่ได้ประมาณ สองหมื่นหกพัน กีบ เพื่อคลายความสงสัยครับว่าปัจจัยใดทำให้ประเทศที่กล่าวมาข้างต้นนี้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าว Way of Being Wild อี พี นี้เราจึงขอเปลี่ยนบรรยากาศนำเรื่องราวเศรษฐกิจมาเล่าสู่กันฟังครับผม โอเค ลุยได้เลยครับ
ครับผม <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่องของประเทศสามประเทศนะฮะที่ว่ามีปัญหาเอ่อเงินเฟ้อเศรษฐกิจล้มเหลว
<laughs> อืม อืม
ผู้คนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับผม
ก็คือจะมีเวเนซุเอลานะฮะศรีลังกาแล้วก็ลาวนะฮะ
อืม อืม
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสามประเทศนี้นะฮะ
ครับผม
แล้วเอ่อมันทำให้เงินเฟ้อขนาดนี้ได้ยังไงเศรษฐกิจล้มเหลวขนาดนี้ได้ยังไง
อืม
สามประเทศนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรและมีความเหมือนกันอย่างไรแล้วก็ถอดบทเรียนนะฮะว่าประเทศไทยของเรานั้นนะฮะมีความเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อืม ครับผม
ก็จะเป็นเรื่องที่เราคุยกันนะครับ
อ่า
จริงๆทั้งสามประเทศนี้ไม่เหมือนกันเลยนะฮะ
อืม
มีความแตกต่างกันอย่างเยอะมากนะฮะเวเนซุเอลาเนี่ยจริงๆเป็นประเทศที่ถ้ามองย้อนกลับไปประมาณสักสิบกว่าปีก่อนยี่สิบปีก่อนนะ
อืม
รุ่งเรืองมากนะฮะในอเมริกาใต้นะฮะเป็นประเทศที่กำลังมากำลังดีกำลังแรงผู้คนมีชีวิตอันสุขสบายนะฮะ
อืม อืม
เพราะว่าอะไรเพราะเขามีการพบน้ำมันนะฮะน้ำมันมีการพบเยอะมากนะฮะก็บอกว่าเวเนซุเอลาเนี่ยมีปริมาณสำรองน้ำมันดิบใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมัน
อืม
ดิบทั่วโลกนะฮะซึ่ง ประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติเยอะขนาดนี้ดีขนาดนี้รวยขนาดนี้มันควรจะแบบเหมือนเป็นตะวันออกกลางหรือเปล่ามันควรจะร่ำรวยมหาศาลหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะอะไรก็เป็นเพราะว่าเขาบริหารผิดถ้าพูดง่ายๆนะฮะ
อืม ครับผม
ประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ยมีประธานาธิบดีขึ้นมานะฮะชื่อว่าฮูโกชาเวสนะฮะเขาก็เห็นว่ามันเอ่อมีประเทศนี้มีน้ำมันเยอะอยากนั้นเลยเราเอาน้ำมันเงินจากน้ำมันไปทำอะไรดีเราเอาไปช่วยประชาชนกันเถอะนะฮะเขาก็แบบว่าอ่ะ
อา อืม
ลดแลกแจกแถมนะฮะมีเอ่ออะไรเนี่ยก็เอาให้ประชาชนประชาชนแบบว่าได้บ้านราคาถูกนะฮะได้น้ำมันราคาถูกเอ่อ ได้ การค้าขายของกินราคาสินค้าก็ราคาถูก
อืม
อะไรเงี้ยนะฮะเรียกว่าประชาชนเนี่ยได้รับการ support จากรัฐบาลเนี่ยโดยใช้เงินน้ำมันเนี่ยไปเยอะมากนะฮะ
อืม
เอ่อแล้วประชาชนก็สบายนะคนยากคนจนโอ้โหรัฐสวัสดิการดีมากเลยนะฮะเราอยู่บ้านเนี่ยรักบ้านราคาไม่แพงการรักษาพยาบาลราคาไม่แพง
อืม
เราเข้าทำงานงานก็เงินเดือนเยอะ
อืม
อะไรเงี้ยนะฮะ
สวัสดิการดีเลยแหละ
สวัสดิการก็ดีของก็ถูกเพราะรัฐบาลควบคุมราคาสินค้าเอาไว้
ครับผม
อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
เอ๊ะ ท่านฮูโกชาเวสช่างเป็นสุดยอดซูเปอร์แมนจริงๆทำให้เรามีความเอ่อ
อยู่สบาย
มีความสุขสบายกันขนาดนี้นะครับ
อืม
คือจริงๆสิ่งนี้เนี่ยดูเอ่อ ภาพรวมดูกว้างๆเนี่ยมันเหมือนจะดีอะแต่จริงๆแล้วมันมีความเป็นยาพิษกดกัดกร่อนอยู่นะฮะ
อืม
มันเหมือนกับเราเวลาเราเลี้ยงลูกเนี่ยถ้าเราเลี้ยงให้เขา spoil ให้เขา ไม่ทำอะไรอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะโตมาเขาก็จะไม่แข็งแกร่ง
อืม อืม
แต่ว่าถ้าถ้าเราเลี้ยงให้เขาแบบเออไปผจญความโหดร้ายของชีวิตล้มลุกคลุกคลานอะไรเงี้ยเขาก็จะโตมาเป็นบุคคลที่แข็งแรง
อืม
นะแล้วก็ต่อไปเจออะไรโหดร้ายของชีวิตเขาก็จะต่อสู้ได้อะไรเงี้ยนะ
อืม
คอนเซปต์มันประมาณนี้
อืม
สิ่งที่เอ่อ ฮูโกชาเวสทำแล้วเหมือนกับเป็นความดีแต่กลายเป็นยาพิษที่ค่อยๆกัดกร่อนไปเรื่อยๆเนี่ยเอ่อหลักๆเนี่ยก็คือเขาทำลายอุตสาหกรรมแล้วก็การเกษตรในประเทศ
อืม
เขาเอ่อ เขาสร้างบ้านเนี่ยนะฮะสร้างบ้านให้ประชาชนอยู่เนี่ยสร้างราคาถูกกว่าตลาด
ครับผม
เอาบ้านไปแจกคนเนี่ยจนกระทั่งไอเอกชนในประเทศเนี่ยแข่งขันด้วยไม่ได้เอกชนก็เจ๊งเจ๊งเจ๊งทำบ้านแข่งด้วยไม่ได้
อืม
อุดหนุนไอ้ให้แบบอุ้มราคาสินค้าสินค้าเนี่ยไม่ว่ายังไงรัฐบาลแบบให้ให้ขายในราคานี้เอกชนก็ไม่สามารถที่จะขายแข่งขันได้อะไรเงี้ยนะก็ก็เจ๊งเจ๊งเจ๊งเอกชนก็เจ๊งตามนะฮะอุดหนุนราคาพลังงานประชาชนในประเทศก็ใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองนะฮะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ยังแบบว่านำเข้าการเกษตรไอ้ผลผลิตการเกษตรจากต่างประเทศนะฮะในราคา มาจำนวนมากนะแล้วก็อุดหนุนมาในราคาถูกก็ทำให้คนเกษตรกรในประเทศเนี่ยก็สู้ไม่ได้ก็เจ๊ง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 ไปอีก
อืม
ยาพิษเหล่านี้ได้กัดกร่อนนะฮะทำให้เวเนซุเอลาเนี่ย เอ่อเอกชนหรือว่าคนที่ทำการค้าเนี่ยค่อยๆเหี่ยวลงแล้วก็รู้สึกว่าไอ้กูจะทำงานไปทำไม กูก็อยู่ให้
อืม
มีความสบายแล้วก็พึ่งเงินน้ำมันของประเทศดีกว่าอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ทำให้ฮูโกชาเวสเนี่ยเป็นที่รักของคนมากมากมายก็จริงแต่ว่าประเทศเขาอะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ต่อมาฮูโกชาเวสก็ก็เสียชีวิตในปี สองพันสิบสาม นะฮะแล้วก็มีนิโคลัสมาดูโรนะฮะขึ้นมาแทนนะฮะ
อา ครับผม
นิโคลัสมาดูโรเนี่ย ก็ก็ยังสบายๆอยู่นะจนกระทั่งถึงประมาณปี สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบหกเนี่ยตอนนั้นมันเกิดวิกฤตนะฮะ
อืม
ก็คือน้ำมันโลกเนี่ยราคาลดต่ำนะฮะจากที่เคยสูงร้อยดอลลาร์สหรัฐนะฮะต่อบาร์เรลเหลือสามสิบดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
อืม
เงินหายไปเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วนะฮะพอเงินไปหายหายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรัฐบาลก็ต้องทำไงก็รัดเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยเอ่อคนเนี่ยที่เคยสบายทำงานวันละไม่กี่ชั่วโมงก็ได้เงินเยอะเนี่ยจะให้กลับไปทำงานหนักเหมือนเดิมเนี่ยก็จะโมโหรัฐบาล
ก็คงไม่เอาแน่นอน <chuckles>
ก็คงไม่เอานะฮะเอ่อของที่เคยนำเข้ามาถ้าแบบว่าวันหนึ่งหายไปหรือราคาแพงขึ้นคนก็ไม่พอใจ
อืม
อะไรเงี้ยนะฮะเอ่อแต่คนเนี่ยก็เดือดไปร้อนกับประเทศชาติโทษใครไม่ได้ก็รัฐบาลผิดก็แล้วกันรัฐบาลก็ผิดจริงๆนะฮะแต่ว่ารัฐบาลก็เรียกว่าไงดีการแก้มันต้องแก้ที่ประชาชนด้วยแต่ประชาชนก็ก็คุณปกครองผมมาแบบนี้
อืม อืม
เออผมถ้ามีคนคิดได้ก็คงมีคนที่พยายามแก้ตัวเองแต่
อืม
คนส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้คิดได้หรอกอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าไม่ไม่ไม่พอใจรัฐบาลซึ่งรัฐบาลก็มีความผิดนะฮะ
อืม
แต่ว่าทางแก้เนี่ยจะให้คนกลับไปขยันเหมือนเดิมกลับไปทำอะไรเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันก็ยากแล้วมันก็ค่อนข้างสายสายไปแล้วนะครับ
อืม ก็ยาก อืม ชินกับกลไกแบบนี้ไปแล้วแหละ
ชินกับกลไกแบบนี้ไปแล้ว มันก็ทำให้แบบอันนี้ไอ้เวเนซุเอลาเนี่ยขาดเงินรัฐบาลก็แก้ปัญหาโดยไงให้หาก็ด้วยกันเงินเนี่ย ขาดใช่ไหมก็พิมพ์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 เพิ่มเข้ามาพิมพ์เพิ่มเข้ามาแต่ว่าไอ้แบบปริมาณเงินสำรองต่างประเทศหรือว่าทองคำหรืออะไรที่มันมีอยู่แท้จริงเนี่ยมันไม่มีก็พิมพ์เพิ่มเข้ามาเพื่ออัดอัดให้ประชาชนพอพิมพ์เข้ามาเยอะๆเงินก็ไม่มีค่าไม่มีค่าไม่มีไม่มีค่าไม่มีค่าในที่สุดแล้วเงินเอ่อต้องมานั่งปรับสกุลเงินใหม่นะฮะตัดศูนย์ไปหลายไปหลายตัวอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อืม อืม
ทำให้เงินเก่าเนี่ยเป็นเศษกระดาษมันต้องมาแบบนั่งพับกันอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นการแก้ปัญหาที่มันแบบ
อืม
แย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วประชาชนก็โอ้ไม่สามารถที่จะ
อืม
พึ่งพารัฐบาลได้ไม่สามารถที่จะพึ่งพาอะไรได้ก็เกิดความวุ่นวาย
อืม
รัฐบาลก็อ่ะงั้นสิ่งนี้เป็นความผิดของ โลกตะวันตก <laughs> อะไรเงี้ยนะ ก็ต้องหาศัตรูร่วมกันเนี่ยมาทำให้คนเอ่อเอาความเกลียดแทนที่จะมาเกลียดรัฐบาลที่บริหารผิดก็ไปเกลียดโลกตะวันตกก็แล้วกันนะ
เออ อืม
โลกตะวันตกเนี่ยมันไม่ยอมเอ่อเวเนซุเอลาเนี่ยมีทรัพย์สินอยู่ต่างประเทศแต่ว่าโลกตะวันตกเนี่ยไม่ยอมให้เบิกทรัพย์สินนั้นไปเพราะว่าโลกตะวันตกอาจจะรู้สึกว่าไอ้ประธานาธิบดีคนนี้มันบริหารได้ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็ ก็ทำให้มันก็มีไอ้ในฮวนกุยโดอะไรเงี้ยนะฮะที่แบบเป็นประธานาธิบดีที่เลือกตั้งอาจจะเอ่อ คือมันเป็นการเลือกตั้งที่แบบว่าอื่นๆน่ะว่าใครชนะเพราะว่ามันก็แบบมีการแทรกแซงอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับผม
ก็ทั้งสองฝ่ายก็ทะเลาะกันว่าใครใครเป็นชนะแล้วก็มีฮวนกุยโดเป็นประธานาธิบดีเงา
อืม
มาดูโรเป็นประธานาธิบดีที่มีกำลังทหารก็สู้กันกลายเป็นสงครามกลางเมืองกลายเป็นไม่ใช่ความสงครามเมืองแต่เป็นความวุ่นวายไป unrest แล้วก็เดือดสืบทอดถึงปัจจุบันทำให้ประเทศที่เหมือนกับเป็นสวรรค์เนี่ยมันกลายเป็นนรกอย่างรวดเร็วนะ
ครับผม อืม
อันนี้ก็ ถ้าคิดย้อนไปเนี่ยก็เรียกว่า ต้องโทษการบริหารแล้วมั้ง
อืม
แล้วก็โทษการพึ่งพาทรัพยากรแต่แหล่งเดียว
อืม
แทนที่ว่าจะไปพึ่งพาหลายๆแหล่งก็ไปพึ่งพาน้ำมันแล้วน้ำมันมันพอมันแบบมันมันพึ่งไม่ได้
อืม
มันก็เลยกลายเป็นปัญหาต่อมาครับ
อืมเพราะอย่างที่บอกว่าการค้าขายอื่นๆอ่ะมันในการแข่งขันมันมันใช้ไม่ได้แล้วตรงนั้น
ฮะ
มันกลายเป็นว่า คุณพึ่งแต่น้ำมันแต่ในเศรษฐกิจตรงอื่นคุณไม่สามารถ คุณไม่สามารถรันตรงนั้นไปได้แล้ว
อืมฮะ
อืม
ต่อมาก็จะพูดถึงศรีลังกาต่อนะฮะ
อาครับผม
ศรีลังกาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยก็คือ มันจะคล้ายๆเวเนซุเอลาแต่ว่า ศรีลังกานี่จนกว่านะฮะศรีลังกาเป็นเกาะศรีลังกาต้องนำเข้าของส่วนใหญ่
อืม
มาจากต่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะมาจากอินเดียนั่งใส่เรือมานะฮะ
อืม
เมื่อก่อนศรีลังกาเนี่ย พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวเพราะเกาะเขาสวยอะไรเงี้ยนะฮะต่อมามันไม่มีใครมาเที่ยวเพราะมันมีโควิดแล้วก็มีการก่อการร้ายก่อนหน้าโควิดเล็กน้อยคนก็จนลงอะไรเงี้ยนะ
ครับผม อืม อา
การส่งออกก็ทำได้ยากก็นำเข้าอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะฮะคนก็มาเที่ยวน้อยก็
อืม
ก็ทำให้แบบ มันมี เอ่อเอฟเฟกต์ตามมาแต่ว่าก่อนที่จะถึงเอฟเฟกต์นั้นน่ะรัฐบาลที่ปกครองศรีลังกาอยู่เนี่ยก็จะเป็นรัฐบาลที่มักจะมาจากตระกูลราชปักษานะฮะ
อืม
ตระกูลราชปักษาคืออะไรก็คือเป็นตระกูลของนายมหินทาราชปักษากับนายโคตาพยาราชปักษาสองคนนี้เป็นตัวหลักในการ ที่เอาชนะสงครามกลางเมืองศรีลังกานะปราบพวกกบฏพยัคฆ์ทมิฬไปเมื่อหลายปีก่อนเขาก็เลยกลายเป็นคล้ายๆวีรบุรุษของชาติที่คนนับถือเขาแล้วก็เลือกเขาอะมาเป็นประธานาธิบดีเป็นนายกรัฐมนตรีอีกเรื่อยๆสองคนนี้เนี่ยมีผลงานในการปราบกบฏก็จริงนะแต่ว่าในทางการเมืองเนี่ยแนวคิดของเขาเนี่ยเป็น
อืม อืม อืม
conservative จัดๆเลยนะครับเป็นขวาจัดมากๆนะฮะ
อืม
พอเขาเป็นขวาจัดมากๆเนี่ยเขาก็ต้องการการสนับสนุนจากพระสงฆ์นะฮะจากกลุ่มพระสงฆ์ในศรีลังกาซึ่งมีอิทธิพลต่อการเมืองเนี่ยในการ support เขา
ครับผม
พระสงฆ์เนี่ยต้องการอะไรพระสงฆ์เนี่ย ถ้าถ้าแนวคิดศาสนาเนี่ยฮะมักจะคล้ายๆกันก็คือ เขามักจะต้องการให้คนเนี่ยไม่ยากจน
อืม
แต่ว่าไม่ต้องไปร่ำรวยมากหรอกร่ำรวยมากก็ ทำให้แบบมีฟุ้งเฟ้ออะไรเงี้ยนะมีความไม่เท่าเทียมกันมีนายทุนไม่กี่คนกลุ่มกลุ่มทรัพยากรเอาไว้ก็ไม่ได้ไม่สนับสนุนให้คนแข่งขันกันแบบร่ำรวยแบบทุนนิยม แต่ก็อยากจะเน้นไปทางมีสวัสดิการที่ดีที่ทำให้คนเนี่ยไม่มีใครต้องลำบากยากจนนะศาสนาจะคิดแบบนี้เพราะว่าเออศาสนาจะอยากให้มันมีกิเลสน้อยแต่ว่าไม่อยากให้คนลำบากอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ครับผม
ไอ้วิธีการคิดแบบนี้เนี่ยมันก็เหมาะสมกับบางประเทศฮะแต่ต้องประเทศที่รวยแล้ว
อืม
นะฮะเช่นแบบสแกนดิเนเวียเรามีรัฐสวัสดิการให้คนแบบว่าเออ ไม่มีใครลำบากยากจนอะไรเงี้ยนะแล้วก็ไม่ต้องไปแข่งขันเงินโหดโหดร้ายอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ครับผม
แต่ประเทศอย่างศรีลังกาเนี่ยเป็นประเทศที่ยากจน ดังนั้นเอ่อถ้าจะมา ทำรัฐสวัสดิการเนี่ยมันใช้เงินเยอะนะ
อืม
เออ แล้วมันยังไม่มีการพัฒนาทางทุนนิยมเนี่ยเพื่อที่จะทำให้แบบมีเงินมามากพอที่จะรองรับสวัสดิการน่ะ
อืม
แต่ก็จ่ายเงินไปเรื่อยๆแล้วไงอะไรเงี้ยนะครับพอเขาอยากให้พระสงฆ์สนับสนุนเนี่ยเขาก็ไปเพิ่มสวัสดิการให้ประชาชนประชาชนก็รักเขาแต่เขาก็คือใช้เงินเก็บของประเทศเนี่ยมาซื้อเสียงให้เขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาทำให้คนรักเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ครับผม
อะไรเงี้ยนะฮะโดยที่โดยที่ประเทศเนี่ยไม่ได้ถูกไม่ได้พัฒนาทางทุนหรือการแข่งขันหรือว่าศักยภาพในการ
อืม
ค้าเนี่ยให้มารองรับสิ่งนี้ได้
ครับผม
แล้วเขาก็ตัดสินใจผิดอีกหลายอย่างนะฮะไอ้ตระกูลราชปักษาเนี่ยเขาก็บอกว่า คือเขาเริ่มไม่มีเงินตราต่างประเทศแล้วเพราะว่าใช้จ่ายออกไปออกไปแต่ของเข้ามาน้อยเขาก็บอกว่าเอ้ยงั้นต่อไปอย่าใช้ปุ๋ยเคมีเลยเพราะว่าปุ๋ยเคมีไม่ดีต่อสุขภาพอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไอ้ปุ๋ยเคมีไม่ดีต่อสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นที่ถกเถียงกันมากนะฮะคือพวกเราทุกคนเนี่ยก็กินของที่มาจากปุ๋ยเคมีพวกเราทุกคนอายุยืนขึ้น
อืม
นะอ้วนขึ้นกับกับกับไอ้คนในอดีตแล้วเราก็ดูสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยมันก็แปลว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยมันก็ช่วยให้เราแข็งแรงถ้ามันใช้อย่างถูกถูกวิธี
อืม อืม
อะไรเงี้ยแต่พอเขาไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าผลผลิตเนี่ยทางเกษตรเนี่ยลดลงไปหลายเปอร์เซ็นต์
อืม
มันก็ขาดแคลนอะไรเงี้ยนะฮะ
ต้องพึ่งธรรมชาติแทน
ต้องพึ่งธรรมชาตินะก็กลายเป็นอาหารก็แพงขึ้นอีก
อืม
นะฮะแล้วก็ต้องนำเข้ามากขึ้นอีกนะฮะแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยพอหลังโควิดปั๊บเกิดสงครามยูเครนรัสเซียน้ำมันก็แพงขึ้นนะฮะ
อืม
แล้วก็ไอ้คนรัสเซียคนยูเครนซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวมาศรีลังกาเยอะก็หายไป
หายไป
อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับผม
ทุกอย่างทุกอย่างรวมๆกันเนี่ยทำให้ศรีลังกาเนี่ยเจ๊ง
อืม
นะฮะมันมันมันไม่ใช่แบบปัญหาอย่างเดียวมันเป็น multiple ปัญหาเนี่ย แต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงด้วยกันก็คือ
อืม
เขาไม่เหมือนเวเนซุเอลาเนี่ยเขาทรัพยากรพื้นฐานเขาไม่ได้ดีเท่าแล้วเขาบริหารผิดบริหารผิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเหตุผลที่บริหารผิดมันก็มีแต่ว่ามัน
อืม
มันในที่สุดแล้วมันไม่ไม่แข็งแกร่งพอที่จะ withstand
อืมยัง
ไอ้การบริหารผิดเหล่านี้คือถ้าถ้าถ้าแบบบริหารผิดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็ก็แก้ไขอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ว่าเนี่ยมันมันซวยด้วยอ่ะมันมีเหตุการณ์โควิดมันมีเหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับศรีลังกานะฮะ
หา turn หา turning point ไม่ได้
เออหา turning point ไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะเอ่อ
<chuckles> ครับผม
ต่อมาก็เรื่องลาวนะฮะ
อา
ลาวเนี่ยจริงๆค่อนข้างน่าสงสารนะฮะก็คือปัจจัยประเทศเขาอ่ะก็เป็นเอ่อเป็นภูเขาเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะต้องนำเข้าทรัพยากรหลายอย่างมาจากต่างประเทศ
ครับผม
อะไรเงี้ยอันนี้เป็นมาตั้งนานแล้วอ่ะแล้วก็เกิด step เดียวกับศรีลังกานะฮะก็คืออ่ามันก็มีโควิดพอมีโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาลาวก็หายไปคนลาวจะออกไปทำงานต่างประเทศก็ทำได้ยากขึ้น
อืม ครับผม
ใช่ไหมฮะเงินสำรองก็ร่อยหรอลงเพราะว่าต้องซื้อของมาจากต่างประเทศโดยที่ ตัวเองเนี่ยส่งส่งออกไปได้ไม่มากขนาดนั้นประกอบกับ ยุคหลังมาเนี่ยเงินดอลลาร์แข็งขึ้นนะฮะเงินในคลังที่ว่าจะเอาไป
อืม
ซื้อของหรือจ่ายหนี้คือลาวเนี่ยก็ไปพัฒนาไอ้พวก facility พื้นฐานนะในโครงการ Belt and Road ของจีนนะฮะก็เป็นหนี้จีนอะไรเงี้ยนะศรีลังกาก็เป็นหนี้จีนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้พูดถึงเป็นปัจจัยแรกเพราะว่า
อืม ครับผม
ไม่อยากจะไม่อยากจะคิดว่าไอ้สิ่งนั้นอ่ะมันมันเป็นปัจจัย
ปัจจัยหลัก
หลักเพราะว่าคนเนี่ยก็จะเอ่อมักจะโยงเรื่องนี้กับการเมืองโลกด้วยอ่ะจีนมันมาให้เงินกู้แพงๆทำให้เอ่อประเทศที่เอ่อกู้จีนเนี่ย
อืม อืม
พินาศพังทลายอะไรเงี้ยนะ
อืม
มันก็มีอารมณ์นั้นอยู่แต่ว่าปัจจัยหลักอ่ะมันมันมีหลายปัจจัยมันแวดล้อมกันอยู่
อืม
อะไรเงี้ยนะฮะ ลาวลาวเนี่ยแต่แต่แต่ลาวเนี่ยจะจะหนักกว่าศรีลังกาตรงที่อ่ะมัน มันเอ่อ พลังประเทศมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะ
อืม
เอ่อแล้วก็ก็กำลังแล้วเหตุการณ์ที่มันเอ่อใหญ่ๆเนี่ย ก็เกิดมาในเวลาเดียวกับที่ ลงทุนไปเยอะนะฮะการลงทุนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่ามีโควิดยังตัดสินใจไม่ได้ผิดหรอกแต่พอเจอโควิดมันเลยกลายเป็นซวย
อืม อืมสสงครามอีก
อะไรเงี้ยนะอ่ะ นี่ก็มี
อืม
เงินดอลลาร์ก็แข็งขึ้นเงินกีบก็อ่อนลงสินค้าก็ต้องซื้อเพื่อที่จะมาใช้ในประเทศอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
น้ำมันก็ต้องซื้อ
ครับผม
นะแต่ว่าเงินที่จะซื้อน้ำมันก็น้อยลงก็ซื้อน้ำมันได้น้อยลงพอซื้อน้ำมันได้น้อยลงน้ำมันก็แพงแพงแพงมากขึ้น
อืม
คนก็ไปต่อแถวกันซื้อน้ำมันเพราะถ้าไม่มีน้ำมันมันก็ขนส่งไม่ได้ขนส่งไม่ได้ทุกอย่างก็แพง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 ขึ้น
อืม
ลาวยังไม่ได้วิกฤตขนาดศรีลังกา
อืม
นะไม่ได้วิกฤตขนาดเวเนซุเอลาแต่ก็อยู่ใน อยู่ในช่วงที่มัน ลูกผีลูกคน <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็ story มันเป็นประมาณนี้ครับ
อืม
ถ้าเล่าถึงแบบ การที่เศรษฐกิจของแต่ละประเทศเนี่ย มีความบาดเจ็บบอบช้ำหรือบางเคสถึงกับล่มสลายเนี่ย
อืม
story มันจะเป็นประมาณนี้นะ
อืม
ก็คือ บริหารผิด หรือซวย
อืม
แล้วไอการซวยเนี่ย ไปกระทบปัจจัยพื้นฐานเช่นน้ำมันหรืออาหาร
อืม ครับผม
หรือการขนส่ง
อืม
แล้วพอสิ่งเหล่านี้เจ๊งเนี่ยทุกอย่างจะเจ๊งรวมกันเป็นโดมิโน
อืม
คนเราไม่มีอาหารคนเรากินข้าวไม่ได้คนเราอดคนเราโมโหคนเรา
อืม
ไปเผารัฐบาล
ครับผม
คนเราไม่น้ำมันแพงน้ำมันแพงเดินทางลำบาก
อืม
ขนส่งทำไม่ได้ทุกอย่างแพงทุกอย่างแพงกันต่างๆไปหมด ไฟฟ้าไม่มีเพราะว่าไม่มีการขนส่งไม่มีน้ำมัน
อืม
โรงพยาบาลไม่มีไฟฟ้าใช้คนนอนป่วยตายอยู่ในโรงพยาบาลมันจะกระทบต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นนะฮะ
อืม เราก็จะเห็นแหละว่า สอง เคสแรกเนี่ย คือปัจจัย ปัจจัยหลักๆ คือการบริหารของรัฐบาลที่ล้มเหลวแหละ แล้วก็เพื่อให้เขาคงอยู่อำนาจได้ ก็เลยเป็นการบริหารที่ผิดพลาดมาเรื่อยๆ แต่ส่วนลาวเนี่ย อันนี้คือปัจจัย ปัจจัยพื้นฐานภายนอกที่ว่าเขาไม่สามารถควบคุมได้ ที่ว่าแบบ อยู่ดีก็เกิดขึ้นโรคระบาดสงครามเอยต่างๆ ที่ว่าแบบอยู่ดีก็เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ทันตั้งตัว หรือว่าแม้แต่ประเทศที่มั่นคงอยู่แล้วก็ไม่ได้ตั้งตัวเช่นกัน
คือจริงๆแล้วไอ้แบบบริหารผิดมันมีอยู่แล้วล่ะฮะแต่ว่ามัน
อืม
มันไม่ได้ถูกพูดขึ้นมาเป็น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 ปัจจัยเด่นน่ะคือมีคนคนค่อนข้างที่จะ
อืม
มีความสงสารลาวกัน
อืม
นะแต่ศรีลังกาเนี่ยกับเวเนซุเอลาเนี่ยจริงๆถ้ารัฐบาลบริหารดีกว่านี้มันมันจะดีขึ้นอย่างเด่นชัด
อืม
มันมันไม่จำเป็นต้องต้องต้องเป็นขนาดนี้
อืม
นะฮะอืม
สอง สองประเทศแรกนี่เป็นเคสกรณีที่ชัดเจนมาก
ฮะ
ครับผม แต่ทีเนี้ยเราก็จะเห็นว่าประเทศมหาอำนาจที่แบบ อ่า มีทรัพยากร ทรัพยากรดีอยู่แล้วล่ะ อย่างพวกประเทศแถบตะวันออกกลางเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเผชิญกับปัญหานี้เท่าไหร่ เพราะเขามีทรัพยากรที่ดีอยู่แล้ว ตรงนั้น
เอ่อคือจริงๆแล้วทุกประเทศเนี่ยมันมีพลังของประเทศอยู่อะแล้วพลังเนี่ยมันจะเป็นประมาณสายป่านนะฮะ
อืม
เอ่อเหมือนกับธุรกิจเลย ถ้าคุณมีสายป่านยาวอะคุณเกิดปัญหาฟ้าผ่าไฟไหม้ทำงานค้าไม่ได้แต่คุณยังมีเงินไปเลี้ยงลูกน้องอยู่
อืม
คุณไล่ลูกน้องบางส่วนออกไปคุณยังคงบริษัทคุณได้อยู่อะไรเงี้ย มันก็ มันก็แปลว่าคุณมีบุญเก็บมาเยอะ <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะเออ ดังนั้นดังนั้นเอ่อพวกตะวันออกกลางอะไรเงี้ยน้ำน้ำมันยังเยอะอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็ยังไม่เกิดมากแล้วปัญหาที่อื่นๆมันก็มันก็มีนะเป็นสงครามเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคนมันไม่ได้เยอะขนาด
อืม ครับผม
คนโดยเปรียบเทียบนะฮะมันเป็นทะเลทรายเยอะทะเลทรายมันกว้างใหญ่น้ำมันเยอะคนน้อย
อืม อืม
มันก็ไม่ได้กระทบอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ทีเนี้ยคำถามสำคัญเลยคือ ประเทศไทยจะมีสิทธิ์เป็นอย่างนั้นบ้างไหมครับ
อ่ะมันมีอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> คือ คือเราก็ต้องดูอะฮะว่า
อืม
เอ่อ ปัจจัยของประเทศอื่นๆน่ะที่ทำให้เขาเกิดสิ่งนี้ขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรบริหารผิดใช่ไหม
อืม ครับผม
อะไรเงี้ยนะฮะความซวยที่เกิดขึ้น
อืม
อะไรเงี้ยบางทีเราเป็นประชาชนเนี่ยเอ่อรัฐบาลบอกนโยบาย A เนี่ย
อืม
เราต้องดูว่าไอ้นโยบาย A เนี่ยมันดีกับเราจริงๆหรือเปล่าในระยะสั้นในระยะยาวอ่ะผมยกตัวอย่างให้แบบพวกประชานิยมอะไรเงี้ยนะฮะมันดีจริงหรือเปล่าจริงๆประเทศเราเนี่ยมันมี
อืม
มันมีสายป่านมากพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยในสถานการณ์หนึ่ง
อืม
สอง สามอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ ก็คงต้องเก็บไอ้พวกสิ่งนี้มาเป็นอุทาหรณ์นะคือไทยอ่ะจริงๆแล้วปัจจัยประเทศแข็งแกร่งนะ
อืม
เออแข็งแกร่ง เมื่อเทียบกับประเทศที่ผมพูด
อืม
มาก่อนนะ
อืม
ทรัพยากรก็หลากหลายน้ำมันไม่เท่าเวเนซุเอลาแต่ก็มีทรัพยากรหลากหลาย
ครับผม
ที่เอ่อทรัพยากรอันนี้พังอันนี้ยังเอามาแทนได้
อืม
เอ่อต่อให้ผ่านพ้นช่วงโควิด แต่ก็ยังมีบุญเหลือมากพอที่จะยัง
อืม
survive อยู่อะไรเงี้ยนะฮะ แต่ถ้ารัฐบาลบนปัจจัยเนี้ยคือเราก็เห็นตัวอย่างมาเยอะนะครับ
อืม
โซเวียตเมื่อก่อนนะฮะโซเวียตรัสเซียประเทศแม่งโคตรกว้างใหญ่ทรัพยากรมากมายเหมือนมหาสมุทรอะไรเงี้ยนะ
อืม ครับผม
เศรษฐกิจก็ยังตกต่ำก็ยังเจ๊งเพราะว่ารัฐบาลเอ่อเอาเงินไปทำอะไรที่แบบทำทั้งสงครามมากเกินไปไปลุยอวกาศไปอะไรที่ว่ามันไม่ได้แบบนำไปสู่ product productive ไปช่วยคนอื่นไปอะไรเงี้ยคือบริหารผิดแล้ว
อืม
แม้ประเทศประเทศที่มันทรัพยากรดีขนาดนั้น เอ่อใหญ่ขนาดนั้น
ครับผม
อะไรเงี้ยนะก็ยังค่อยๆค่อยๆเจ๊งจนล่มสลายได้
อืม
นะอันนี้ผมพูดถึงมันผมไม่ได้พูดถึงการเมืองการเมืองก็มีส่วนนะแต่เศรษฐกิจก็มีส่วนเยอะนะถ้าโซเวียตเศรษฐกิจดีดีดีเท่าอเมริกาไม่มีทางที่มันจะล้ม
อืม อืม
อะไรเงี้ยนะฮะแต่มันก็ล้มได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ดังนั้นไม่มีอะไรที่ล้มไม่ได้
อืม
ไทยเองก็ล้มได้ถ้าสมมติว่าแบบมีคนมาโกงเยอะๆมาบริหารผิดเอาเงินไปช่วยในสิ่งที่มันไม่ได้
อืม
productive อะไรเงี้ย
อืม
ดังนั้นไอ้สิ่งที่มัน คือถ้าให้พูดก็คือ ศรีลังกา เอ่อ ลาวเวเนซุเอลาเนี่ยเรียกว่าเนี่ยผู้นำมันอ่ะ
อืม
มันบางชาติมันก็เป็นประชาธิปไตยศรีลังกาเป็นประชาธิปไตยนะแต่ผู้นำมันจะมีอารมณ์ของการตรวจสอบยากอยู่อ่ะ
อืม อืม
เออ ไอ้ฝ่ายที่ถ่วงดุลเนี่ย ถ่วงดุลได้ยากอะ
อืม
อะไรเงี้ยนะฝ่ายที่แบบว่าถ้าคนนี้พูดออกมาสิ่งนี้แล้วอีกฝ่ายหนึ่งมันจะไปคัดค้านเนี่ย มันจะมีอารมณ์ของการที่ถูกสื่อถูกกดขี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ถูกอะไรอยู่อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง ก็ถ้าเป็นอุทาหรณ์ก็คือ เราก็ต้องเข้มแข็งนะนะถ้ารัฐบาลทำอะไรผิดเข้ามาเนี่ยแล้วมันมีคนโต้แย้งมาเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมีนะ
อืม
เออมันมันต้องมีระบบที่มันรองรับสิ่งนั้นได้
ครับผม ก็ควรจะต้องมีระบบตรวจสอบแหละ ไม่นั้นไม่ว่าคุณจะลงทุนกับอะไรก็ตาม เราจะไม่สามารถโต้แย้งได้เลยว่า สิ่งนี้ กำลังเดินไปในจุดที่มัน มันผิดจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันถูกต้องตรงไหน
ฮะ ฮะ
ครับผม
ก็สรุปบทเรียนจาก อี พี นี้ก็คือ เอ่อประเทศเราไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นนะฮะ
อืม แต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดว่าจะต้องล้มละลายด้วย
เอ่อ
<chuckles>
อ่ะประเทศเราไม่ได้เข้มแข็งไม่ได้แย่แต่ว่าโอกาสที่ที่เราจะล้มละลายไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์อ่ะ
อืม
มันมันมีความเป็นไปได้ประเทศที่เข้มแข็งกว่าเราอ่ะก็เคยถูกก็เคยล้มละลายมาแล้ว
อืม
การบริหารของรัฐบาลมีผลมาก
อืม
อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็การเอ่อตรวจสอบถ่วงดุลอะไรเงี้ยมีผลมาก
อืม
ไอ้ระบบที่เราพัฒนามาถึงทุกวันนี้นะฮะมันไม่ได้ perfect ก็จริงแต่ว่ามันก็ช่วยแบบว่าถ่วงดุลระดับหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็ต้องพยายามทำให้มันเอ่อเรียนรู้จากในอดีตอะแล้วก็พยายามหาข้อผิดพลาดหาอะไรเนี่ยมาทำให้เรา
อืม
survive สิ่งต่างๆไปถ้าเราแบบว่าบริหารได้ดีอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ต่อให้เจอโควิดต่อให้เจออะไรต่อให้เจอสงครามต่อให้เจออะไรเงี้ยฮะมันก็
อืม
ทำให้แบบไม่ถึงกับล่มสลายอะก็ยังอยู่ได้อะไรเงี้ยฮะ
ครับผม ก็อย่างที่เห็นทุกวันนี้ <chuckles> มาม่าปรับขึ้นราคาแล้ว <chuckles>
<laughs> เออ
อันนั้นก็เป็นกลไกที่หลาย ๆ อย่างเราจะต้องเช็กตรวจสอบว่ามันเกิดจากอะไร อาจจะ อาจจะเป็นเพราะหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจโลกตอนนี้ที่ว่ามันมีปัจจัยขั้น ปัจจัยหลายอย่างแหละที่มันทำให้ อ่า ค่าเงินต่าง ๆ มันเฟ้อขึ้นหรืออะไรก็ตามที่ว่าเราอาจจะไม่เคยอยู่ในจุดนั้น แต่ว่ามันอาจจะต้องเผชิญในยุคนี้ที่ว่ามีทั้งโรคระบาด มีทั้งสงคราม มีอะไรต่าง ๆ หรือว่าจะเป็นเรื่องการเมืองที่เป็นปัจจัยในประเทศก็ตามตรงนั้น
ครับ
โอเคครับ ก็เรียกได้ว่าไขข้อข้องใจเรื่องเศรษฐกิจรอบตัวเราไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าประเทศเรายังอยู่สุขสบายดีหรือว่าอาจจะไม่ต้องกังวลแหละว่าเศรษฐกิจพวกนี้มันเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆตรงเนี้ยเป็นจุดที่น่าหวั่นใจเช่นกัน แล้วก็ควรจะมีหาวิธีรองรับหรือเตรียมการเอาไว้อย่างหลายๆประเทศครับ ที่ว่าในยุคที่ต้องเผชิญกับโควิด หรือว่าเผชิญกับสงครามเหมือนเราอย่างเวียดนามเนี่ย กลับมี จี ดี พี ที่เติบโตขึ้นเพราะว่าเขามีวิธีการเตรียมตัว แล้วก็มีวิธีการดึงดูดให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนอุตสาหกรรมต่างๆ ทำให้ประเทศเขามีความเจริญก้าวหน้าต่างกับเราที่ อาจจะยังคงตัวอยู่ในสภาพเดิม ซึ่งตรงเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดที่ผมว่าเราควรจะต้องดูเป็นตัวอย่าง เราอาจจะไม่ได้คิดว่าประเทศเขาเป็นประเทศที่ล้าหลังอีกต่อไปได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมและพี่ปั๊บต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับครั้งหน้าจะเอาเรื่องราวน่าสนใจใดมาเล่าอีก ต้องติดตามกันนะครับผม ส่วนวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
You listening, The Momentum Podcast.